สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะแล้วก็อยู่กับช่องตูนี่แฟมิลี่กันอีกเช่นเคยนะคะ
ตูนริ Family
ตอนนี้เรามาเที่ยวงาน
และวันนี้ เราจะพาทุกคนไปที่งาน
ยาวเกิน ซีฟู้ด
อาหาร
ซีฟู้ดอาหารทะเล
มั้ง
ตอนนี้
ก็ไม่รู้นะ
<laughs> ก็มาจอดรถนะคะทุกคน
แต่ดูจากที่
เดี๋ยว
Facebook แล้วนี่อาหารทะเลจังนะ
น่ากินมาก
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะไปกวาดกัน
อุ้ยหิวแล้วก็มาเนี่ยเพื่อถ่ายคลิปกับกินนะคะ
ไป
ใช่ใช่ใช่
ไปเลย
ตอนนี้มาจอดรถนะคะทุกคน
เดี๋ยวขอพูดคำหนึ่งก่อน ฉลองวันเกิดช่องด้วย
วันนี้วันเกิดช่องด้วยค่ะทุกคน
เออใช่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 วันเกิดช่องวันเกิดช่อง
วันเกิดช่องของเรานะคะ
เมื่อวานเพิ่งวันเกิดพี่ตูนเลย
<laughs>
ไปเลย
ตอนนี้ก็เดินไปในงาน
ใช่จ้าตอนนี้นะคะ เราก็อยู่กับคุณแม่คนสวยเหมือนเด
ติอนนี้เรามาจอดรถที่โรงเรียนจุด
ม โอ๊ยเปิดแมสทำไม
ตอนนี้เราก็ได้มาทำการมาจอดรถที่โรงเรียน
แหม อ้าวน้องจาอยู่ด้านหลังมาเดินไป
ตอนนี้ทุกคนเราอยู่ในงานกันแล้ว ได้ยินหรือเปล่าคะ
เสียงดังดัง
เสียงดัง เดี๋ยวถ่ายให้ดู
ไม่ดัง
เหมือนกันแหละ
ไปได้ไปจริงหรือปะ ได้ปะแบบ เรื่องไปจริงได้ปะ
ของยูนิโก้ก็มีขายนะคะพี่ของอาดิดาสก็มีขายนะคะพี่ขาเข้ามาก่อนได้นะคะ
อุ้ยของอาดิดาสก็มี เจอเพื่อนแล้ว
ได้ยินแล้วหรือเปล่า ฮะ
ลงกันไหม
แออัดมาก
ได้ยินไหมเนี่ย
ทุกคนได้ยินเราหรือเปล่าคะ
อุ้ยไดฟูกุ เอาแม่
เป็นตัวแทนจำหน่ายติดต่อได้ที่คุณเสริมวุฒิสุวรรณโรจน์ 141/3 หมู่ 6 บ้านบ่อสามแสนตำบลหนองปริงอำเภอเมืองจังหวัด
ก็ประมาณปีเกือบตี 8นะครับตี 7ว่า เกือบตี 8นะครับ
ว่างสักที
ซึ่งแออัดมากค่ะทุกคน ยิ่งกว่าตลาดนัดอีก
เมื่อกี้เดิน
โอ้ย แบบท้อ
อึดอัด
นี่ไหนนี่อย่างเลยนายแอมเหรอ
น้องนาจาหายแล้ว
หายไปไสเด
น้องนาจาหายแล้ว
้
คนเยอะมาก เราซื้อทาโกยากินะคะทุกคน
กินเดียวมั้ย เอาไหม เดี๋ยวแบบไหน เอาไปงาน
เอาแบบนี้ไหม สองขวด
20 2 ขวด เราจะกินไม่เอาแบงค์20มาก็ได้
น้ำส้ม
ใช่ตอนนี้ค่ะเราซื้อน้ำส้มมา
โห มันแออัดนะทุกคนเนาะ
ใช่
เอาเดินตามแม่
ดูแม่เดินไปแล้ว
สำหรับผู้สูงอายุ
ทุกคนได้ยินหรือเปล่า
ฉันว่าทุกคนได้ยินบ้างไหม
โคตรดังเลยอ่ะ
แต่ไหนนี่
เมื่อกี้เราวนลูปมาเจอ
ฮะ
ไปถึงหน้างานแล้วนู่นเลยดู
อ๋อจริงเหรอ
จริง
นี่ฉันหาเธอ
คิดว่าไปได้ คิดว่าพี่การ์ตูนไปถึงนู่นเร็ว
ไม่โนจ้าไปตัวตามบ้านเหรอจ้าอยู่ตามให้จังให้ไปไหนไม่รู้
เออ
ไปด้วยเดินตอนเดินต่อ คนแออัดมากเลยค่ะทุกคน
กินได้ไหมแม่เปิดให้กิน
และอีกอย่างที่เรายังไม่บอกทุกคนค่ะคือวันนี้ใบเตยอาสยามมาด้วยจ้า
ใช่จ้าแต่บางคนอาจจะรู้แล้วก็ได้
ใช่
นี่เนาะจ้า
เดี๋ยววันนี้เราจะขอถ่ายรูปกับใบเตยให้ได้
ไม่ได้ยินเลย
ได้ยินเรากันหรือเปล่าคะ
เสียงดังมากไม่รู้ทุกคนได้ยินไหมนะคะ
จะบอกว่าตอนนี้มนุษย์แม่หายไปไหนแล้วไม่รู้
อยู่นู่นน่ะ
ทำไง
เราต้องตะโกนนะทุกคน
สวัสดีชาวปากพนังทุกท่านกันด้วยนะครับผม
ไม่ได้ยิน
วันนี้อยู่กับเรา เขา พร้อมว่าฉัน ว่าจะดูแลเธอได้อย่างดี ฉันมันไม่
ได้ยินไหมคะทุกคนตอนนี้โคตรดังเลย
เสียงดังมาก
เดี๋ยวพี่ตูนแกะกินก่อนนะคะ
ว่าโชคดีนักนะ
แกยังไงเนี่ย
ที่มองขึ้นไปบนฟ้า
ซ่อมอยู่ไหน ทุกคนได้ยินเปล่า
ดอกฟ้ายังไกลแสน
นี่น่ากินมาก นี่
ดูไปที
ไม่เคยมีใจให้ใคร
มีน้ำส้มด้วย
มาก่อน
ถ่ายไปที่โนจาบ้าง
ไม่เคยโอดให้ความรักเลย
วันนี้เราจะกินชาเย็นอยู่เลย ปลาหมึก นี่ก็มีน้ำส้มด้วย อาหารทะเลจริงจริง ถ่ายแม่นะค่ะ อ่ะ นี่นะคะก็น้ำส้มธรรมดาขวดจิ๋ว มีเยื่อส้มอยู่ด้วยนะ อร่อยมากเขาคัน
พามาดูอะไร
นี่เขาทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราให้ดูแป๊บ
แป๊บแป๊บแป๊บ ห็นกันหรือเปล่าคะทุกคนน้ำ
ทำอะไรอ่ะ มันมองไม่ค่อยชัดนะคะ คือแบบเมื่อกี้ไฟดับแล้วก็ไฟนี้ขึ้นมาเลยอ่ะ
ใช่ใช่สวยมาก
หน้าตาเป็นยังไง นะครับ วันนี้มาแวะดูต้นเฉาก๊วยกัน
ร้านตักแม่นบุฟเฟ่
นะครับ แล้วก็มาทานเฉาก๊วยอร่อยๆกันสำหรับท่านที่มากันหลายๆคนนะครับ
ชานม
เนาะ
อย่างใหญ่
จะติดลิขสิทธิ์ไหม ไม่ติดหรอก ตอนนี้นะคะทุกคนก็พานนจามาเข้าห้องน้ำนะคะก็
ใช่ค่ะมา
คือ แทบจะไม่ได้พูดเลยทุกคนเพราะว่าเฮ้ย
เพราะต้องนี่เจ้าเดียว
ค่ะตอนนี้ก็รอในห้องน้ำนะคะ ทุกคน ก็อาจจะไม่ค่อยได้ยินนะคะ เพราะว่า
ตอนนี้นะคะใบเตยมาแล้ว
เสียงดังมาก ใช่ค่ะทุกคนแต่ยากนะที่จะไปถ่ายรูปกับเขาอ่ะ
ใช่
คนแออัดมากเลยทุกคน
ตอนนี้ อยู่ในห้องน้ำนะคะ
ใช่ค่ะ อยู่หน้าห้องน้ำนะคะ ทุกคนแล้วก็นั่งกินในเนี้ย
อยู่ในห้องน้ำเออ
โอเคค่ะ เดี๋ยวไปรอหน้าเวทีเลยต่อเดี๋ยวไปเจอกันเลยนะคะ
สองใจค่ะ ร้องได้ช่วยร้องดังๆด้วยนะคะ
อยู่รุ่งๆเลย
โอ้ยไม่ชัด
ฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว แค่เธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน ยอมให้ใครอีกคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ อย่างที่รักฉันแบบไม่เคยรักใคร แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนหนึ่งคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร ปวดที่ใครใครเขาก็มอ ว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ มา เห็นไม้แล้วนี่วัยรุ่นตายแล้ว หนึ่งสอง น้อยลาวอันนี้ หนึ่งสองสาม เรียบร้อย พอใจพอใจหรือยังคะ ยังอ่ะ วันนี้ในฐานะที่เป็นสาวใต้ขอมอบเพลงใต้เพลงหนึ่ง ไม่รู้ว่าไหนใครเกิดมากับอาสยามขอเสียงดังๆหน่อยสิ ไหนใครเกิดมากับช่องสบายดีทีวีขอเสียงดังๆหน่อยได้ไหมคะ เพลงนี้เป็นเพลงใต้ที่วันนี้ อยากจะมาถามชาวปากพนังทุกคนว่า ยังรักกันเหลยไม่หรือเปล่า พันพือ ช่วยร้องเพลงนี้ก่อน มอบให้กับชาวปากพนังหน้าเวทีทุกคน ยังรักกันเลยไหม ยังคิดถึงกัน จากไกลใจแสนห่วง ห่วงฉันห่วงตามไม่ได้เลยเพราะเกิดไม่ทันใช่ไหมคะไม่ทันเลยไม่ทันเลย ติดหนึบมีนะ ติดหนึบพร้อมหรือยังคะ แต่ว่าถ้านักร้องจำเนื้อไม่ได้เนี่ยเด็กๆร้องตามได้
ปัญหาถ้าเธอใจสั่น แบบมาให้หายมันไม่เสร็จ อย่ามัวทำตัวลึกลับต้องควักไม่กล้าช้าอาจจะมีใครมาโฉบไป ว่า อยากอยู่ยาวๆก็คงต้องแปะกาวใจรับรองมันไปไหนไกลยังไงก็ติด
ไม่ได้จะชั่วก็ไม่ได้ไล่ใจ และเพื่อใครใครมันเราเพื่อฉัน อยากบอกไม่ได้จะชั่วได้สักดาแต่เพื่อชาวบ้านมันยากเย็นมากค่ะโอ้โหมีติ๊บให้ด้วยน่ารักสุดๆอ่ะหน้าเวทีเต้นแรงๆเลยนะ มันแน่นออก ก็ยกออกไม่แบกเอาไว้นานไปที่ใจถลอกมันแน่นออก ก็ยกออกเรื่องใหญ่อย่างเงี้ยทำยังไงก็ยิ่งกระจอก อ่ะ ถ้าไม่สนนะฮะเนี่ย ฉันลองทิ้งเลยเว้ย รอดูเธอหน่อยฉันเองเปิดละ ใจเธอยังไม่เปิดออก ขอใจเธอหน่อยฉันเองเปิดละแล้วเธอจะเปิดละแล้วเธอจะเปิดละแล้วเธอจะเปิดละ มันแน่นออก อย่ายกออกไม่ได้เอาไว้นะไปใจเธอหลอกมันแน่นออก อย่ายกออก
ตอนนี้นะคะก็ได้โมจิกลับบ้าน
น่าแอบ
น้องนาจาแล้วก็นาแอม
นี่ค่ะได้ นาจาศูนย์แล้ว ศูนย์ นี่ค่ะปิดท้ายก็ได้มาคนละแก้ว
นี่ค่ะ
ฉันผิดเพื่อนอ่ะ
โอ้โห
เพื่อนเดินอยากอยู่คนเดียว
เรื่อง
ใช่
กล้องมัวมากเลย
คนอื่นเป็นผลไม้แบบ
นี่ก็กำลังเดินกลับบ้านแล้วนะคะ งานก็จะเลิกแล้ว
ใช่ค่ะเมื่อกี้ใบเตย
ใบเตยอาสยามมันมากค่ะทุกคน เป็นไงกันบ้าง
มันยันหูระเบิดเลย
<laughs>
เราอยู่ข้างเวทีคือแบบหูอื้อ
แล้ววันนี้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์
เพราะตอนนี้
กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ถนนน้ำจะท่วมแล้ว
มืดมาก
เพราะว่าเหงื่อพวกเรา
สำหรับวันนี้นะคะก็ต้อง
ขอตัวลาไปก่อน
ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย